ออนหาพ่อ โอเคครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Brawlhalla นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นโหมด Free for All ตอนนี้ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะครับ ก็จะอาจจะลงคลิปน้อยลงนะครับ จะไม่บ่อยนะครับ จะลงคลิปไม่ได้ทุกวันแล้วนะครับ เพื่อนผมอีกคนก็เปิดเทอมเขาก็เรียนหนักเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ เล่นด้วยกันแล้วนะครับ ช่วงนี้ครับเฮ้ยเดี๋ยวผมจะเล่นAsuri ตอนนี้ผมซื้อ skin มาละ นี่เดี๋ยวเล่นโหมด Free for All ว่ะ อันนี้คุณจะเป็นบอทก่อนใช่ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย บอทมีระเบิด บอทอันตราย บอทมีระเบิด โอเคครับ เจอห้องแล้วแต่ละตัว
Three, two, one, brawl!
ครับ ผมตัวเติมมา ตัวเติมมา อุ้ยได้ก่อน ได้ก่อนเลย ได้ก่อนเลย อุ้ย แม่งหลบทันหลบทัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ อ๋อ จะบินขึ้นฟ้า โอ้ย เอ้าไม่โดนเหรอ เอาโดนข้างครับ เฮ้ย มันพุ่งเหลา มันพุ่งเหลา ไป นี่ยังไม่ได้คิวเลย มันชาร์จ มันชาร์จ ตัวแรก ตัวแรก คิวตัวแรก เอาพุ่งขึ้นฟ้าไปเลย อุ้ย เฮ้ย ซ้ำ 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 ไอ้ขวด อ้าวตัวเตะอุ้ยจะตาย เกือบกระเด็น โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย หลบได้ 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 เอ้ย ระเบิด โอ้ย ฮึบ มันจะซ้ำ มันจะซ้ำผม ติดดาบได้เกือบโดนระเบิด เฮ้ย โอ้ย โอ้ เฮ้ย โหไลออนเก่งจังวะ เก่งจังวะมึงอะ โอ้ย มันตีกลับ เอ้ย ถึงเปล่า ถึงอยู่ ถึงอยู่ โอ้โห โดน
Dominating.
ไปแล้วครับโดนไปรอบหนึ่ง โดนไปรอบหนึ่ง นี่โดนบ้างโดนบ้าง มันจะเอานี่ไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนบ้าง นิ่งแล้วตัวอื่นเริ่มนิ่งแล้ว ตัวอื่นเริ่มนิ่งนี่โดนบ้างโดนบ้าง เก่งเกินไปแล้วเก่งเกินไปแล้วเฮ้ยหมา โอ้ลืมสังเกตหมาเลย อ้าวพุ่งไป ยิงอะไรยิงอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยกิ้วกระดาษ เออเออ เออโอ้ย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  ไม่ดีดี เฮ้ยเฮ้ยไม่โดน
Five, 4,
จะหมดเวลาจะหมดเวลา
2,
จะได้หอก
1.
ขอเหอะขอว้าขอกำลังกระเด็นเลย โอ้
Player 1 wins.
คิดเลขด้วยโอเคครับได้ที่2นะก็ไม่แย่เท่าไหร่ก็จะเล่นตัวซ้ำๆหน่อยแล้วเพราะว่าอุตส่าห์เติมมาแล้วก็เล่นให้คุ้ม โอเคครับเจอห้องละ
3, 2, 1, brawl!
เนี่ยต้องหมัดเดียว หมัดเดียวอุ้ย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 หยิบอาวุธได้คนแรก ขวดอะไรวะขวดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันมีค้อนโคตรแรง ค้อนหาพ่อ โอ้ยโอ้ย ค้อนหาพ่อ มันจะหยิบระเบิด โดนไปดิ โดนไป อุ้ยเลแมน ปึ๊บ ปึ๊บ เลแมนมันจะสไลด์ขวานอุ้ย เอามองตัวผิดมองตัวผิด ชาร์จผิดทางแล้วมึงอะเฮ้ย หมาแม่ง ไปแล้วไม่ไงไม่ไงเลแมนอะไร เฮ้ยหมาเชิด เฮ้ยมันชาร์จโอ้โหไม่โดนโคตรโชคดีเลย อุ้ยเอา ฮ่ารอดรอดรอด เฮ้ยกระพริบอยู่กระพริบอยู่โอ้ย ไม่แย่ดิ่ง ดิ่งโลก เอ้ยไม่โดน เลแมนไปอวกาศละ ยังอยู่ กูโดน ไอหมาไอหมาไอหมาโดน เฮ้ย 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 มันจะพุ่งมันจะพุ่ง เออโอ้ย อยากหยิบระเบิดอ่ะ โอ้ยหลบได้ เอา ล่วง โดนตบโดนตบ เออ เอ้ย เออเอ้ยมันหลบได้ รอก่อนรอก่อน นี่ เสยเลแมนไม่ทัน เฮ้ย นี่ไง นี่โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนมาอีกแล้วเอ้ย ปึ๊บ สูงไป โอ้โหข้ามหัวข้ามหัว หมาไม่ข้างหมาไม่ข้าง แม่งข้างแม่งข้าง ซ้ำอีก เฮ้ย
Five,
โอ้ยโอ้ย เลแมนแม่ง
2, 1.
ได้ที่หนึ่งเหรอ ได้ที่หนึ่งว่ะ
Player 4 wins.
โอเคครับรอบนี้ได้คนแรกนะ มันใช้ได้ ครับได้สีใหม่ แต่ผมชอบสีเดิมอะสี original มันอะสวยละ จะอ้าวเจอห้องเลย
Three, 2, 1, brawl!
มีคนหลุดหนึ่งคน เป็นบอทไปหนึ่งคน เฮ้ยอาวุธ ฮึบหยิบได้คนแรกอีกแล้วอ่ะหยิบได้คนแรกอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ย เออ บอทเอาไงบอทเอาไง เฮ้ย บอทฉลาดดีนี่หว่า บอทฉลาดดีนี่หว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลืมไปครับ ลืมไปว่ามันต้อง แมปแม่งโคตรอำนวยเลย เออ เออ โดดอีกรอบไหมอุ้ยอุ้ย อุ้ยติดบอทติดบอท ติดบอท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 กูแค่ติดบอทกูแค่ติดบอท เวอร์ มันนิ่งมันนิ่ง stun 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 ไป เออ เฮ้ยขึ้นข้างบนนั่น นี่นี่นี่ ฮึบ พุ่งไม่โดนใครเลยโดนแม่มดละ ไอ้ไม่โดน อ้อย ควร เฮ้ยไม่โดนเลยวะ อะไรได้แต่แล้วอะไรฮะ ยืนนิ่งไปยืนนิ่งไป นี่ไง เป็นลูกบอลอุ้ย บอลเล่นงูบอลเล่นงู เฮ้ยขวนผิดทาง เรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ย ไม่ ใครขึ้นไม่รู้ มาดิมาดิ มาดิรออะไรอ่ะ อีกรอบไหมอ่ะ เออมีคนวางระเบิดล่วงไปแล้วไอ้คนวาง เฮ้ยระเบิดว่ะ หย่อนสักลูกไม่ ขอหน้าอาวุธอ่ะนี่ไง ทำไมไม่คุมอ่ะฮะทำไมไม่คุมอ่ะเป็นบอทเหรอ ไม่ ไม่ เอ้ย บัง เอ้ยเอ้ยลืมดู ฝันบ้างดิอ้อ
Shut down.
โอเคครับตายรอบนึงไม่เป็นไร เอาวางผิดทางปึ๊บเอาอาวุธก่อนโอเคล่วงไปหนึ่ง ทำไมไอ้แม่มดมันล่วงบ่อยจังวะ เฮ้ย นี่แก
5,
กดจับกด
3, 2, 1.
ปึ๊บพุ่งก่อน
Player 3 wins.
โอเคครับที่หนึ่ง โอเคก็ ต่อเลย Asuri ยาวๆ
Asuri. 3, 2, 1, brawl!
มาละ หมัด ว้าย อุ้ยมันได้อาวุธ มันรู้ โอ้ยคนได้อาวุธหมดเลย ตายละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาวะเอาวะเดือดว่ะรอบนี้เดือด อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสยเสยเสย เสยไม่ทัน เป่าไรเป่าไรโอ้ย เออ เออไปตัวโอเลออน เออ อุ้ยมันชาร์จมันชาร์จ เฮ้ย ได้หอกพุ่งเหลา ฮ่าฮ่า อาย โอเลออนมันโหดโอเลออนมันโหด อุ้ยอุ้ย นี่ไง เรียบร้อยอาวุธ เก็บอาวุธต่อ ล่วงไปหมด โดนอีก โดนกูอีก อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ไงโดนสักดอกหนึ่ง นี่ เดี๋ยวขึ้นไปตัวหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้คิวนึงก็ยังดีอัพไปด้วยเลย เฮ้ยปึ๊บ เรียบร้อยขึ้นฟ้าเกือบเหยียบระเบิด โอ้ยโอ้ย ตัวไหนวะกูตัวไหนวะกู อะไรอะไรแยกล่างเหรอ ตีโอ้ย เฮ้ยจะล่วงจะล่วงโอ้ย อุ้ยอุ้ย ฮึบ นี่นี่ เอาละอาวุธอยู่ด้านล่างล้วนๆเลย โดนกูก็ดี ไปด้วยไปด้วย ไปด้วยอีกตัวหนึ่ง ไม่ทัน ไอฮาโตริมันเก่งจังวะ ฮึบ โอ้ย ไหวอยู่ไหวอยู่ นี่ไงฮาโตริเก่งเหรอยังอยู่ยังอยู่ เฮ้ย เฮ้ยซ้ำไม่ทัน โดนสักตัวก็ดี โอ้ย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 โดนท่ามัน รอดอยู่รอดอยู่
Player 2 wins.
ไอ โอเคที่สองก็ยังดีวะ โอเคครับก็สำหรับเกมนี้ก็จบกันไปแล้วนะถ้าใครชอบก็กดไลค์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ